เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอ่ะตอนนี้อยู่กันในเกมเกมเดิม เกมที่เพิ่งเปิดมาแล้วก็อัปเดตยังเป็น ศูนย์จุดห้า อยู่นะครับ เพิ่งอัปเดตมาเมื่อวานสดๆร้อนๆแล้วนะ ตอนตีสองแต่จริงมันอัปเสร็จตอนประมาณตีสี่หรือตีห้านี่แหละ ผมได้ลองเล่นละ ผมจะมาสรุปให้ทุกคนฟังนะครับในเกม Anime Crusader อ่ะ อย่างแรกเลยนะเกมนี้เดี๋ยวเช็คอัปเดตก่อนนะครับ สามารถเช็คได้ทางแถบขวาบนเลยนะ มันจะมีไอ้นี่บอกอยู่นะครับ
DDEEDSHOP ขายไก่ S ไก่เพชรไก่เวล รับ gift game pass เติม Robux แท้รับฟาร์มและ เอ เอฟ เค ทุกอย่างภายในเกม Anime Rangers X เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับ เคยไหมเล่นเกมจนแบตหมด แบตเสื่อมเครื่องร้อน จะฟาร์มก็ฟาร์มดีไม่ได้ เอานี่ไป UgPhone Application ระบบคลาวด์มือถือ เหมาะมากสำหรับสายฟาร์มข้ามวันข้ามคืน ต่อให้จะปิดเครื่องไปแล้วก็ตาม เสียกันแค่ละสิบบาทเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
นี่เลย อัปเดต ศูนย์จุดห้า แต่ว่าเลขศูนย์หายไป แต่ถ้าเข้ามาจะเห็นอยู่ ศูนย์จุดห้า New Raid นะครับ จะมี New Raid เข้ามาใหม่ ก็คือจะเป็นระบบ raid นะที่เออบางเกมบอกว่าจะเอามาแล้วก็ไม่เอามาสักทีนะ เป็นปีแล้วเออที่เกมนี้คือ ศูนย์จุดห้า ก็มาละ raid แล้วรู้สึกเหมือนอาจจะมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะเออถ้าถ้าทุกอัปเดตอะแต่อาจจะเปลี่ยนสักสักสองอัปเดตเปลี่ยนเซตหนึ่งสองอัปเดตเปลี่ยนเซตหนึ่งก็น่าจะดีนะอ่ะมี New Unit นะครับ คือตัวละครใหม่กับไอเทมไอเทมใหม่ อ่า ดู unit ก่อนนะครับ unit เนี่ยจะมีตัวของนางุโมะใช่ไหมนางุโมะนะครับ จะเป็นตัว secret เลยนะ ตัวระดับ secret เหมือนตัวนี้จะเก่งนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเอาทำอะไรได้ แต่ว่ายังไม่ได้ลองนะยังไม่มี แล้วก็นี่ครับฟิตฮิตแมน <laughs> สกามโตเดย์นะครับ แล้วก็ตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรวะ เสาเทน เสาเทนเป็นตัวหมัดเมาอ่ะ น่าจะเก่งอยู่ แล้วก็ไซโซ ตัวนี้เป็นตัวตัวตีแอร์นะครับ ตัววางวางตีแอร์อะไรเงี้ย อ่ะตีฮิลฮิลฮิลไม่มีไฮบริดเหรอ โอเคไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวดูไอเทม ไอเทมใหม่มี Gambler Dice ตัวนี้เหมือนจะต้องเอาเก็บเป็นของ Evo นะ น่าจะเป็นของ Evo นะครับ ส่วนของไอเทมเนี่ยจะเป็น Damage Boost ตรงนี้ จะมี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ Boost นะครับสำหรับลง raid นะ ก็เป็นตะเกียบนะครับ สามารถแลกได้ใน raid แต่ว่าต้องลง raid มาสักพักหนึ่งก่อนนะเพื่อแลกของนะ แล้วก็นี่ครับ Drinker Bottle ตัวนี้เป็นของ Evo ของ Sultan นะครับ ตัวนี้เป็นของ Evo ตัวนี้ก็ของ Evo ของ Sakamoto นะ ราเมง ราเมงของอะไรอ่ะ มันคืออะไร อันนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่ะ แต่อาจจะเป็นของ Evo แล้วมั้ง ไม่ก็เป็นไอเทมนะครับ แล้วแต่ Mystic ด้วย อ่ะ แล้วก็นี่ครับ Sniper Bullet เป็นกระสุน sniper นะในของ Evo ตัวนี้ แล้วก็ skin ใหม่ เป็น skin ของมิกุ ไม่รู้ว่าได้ยังไงนะ แต่ว่าอ่าอยากได้เหลือเกิน เอาไว้ใส่สำหรับตัว ไอ นะ แล้วก็มี Quality of Life นะครับ อ่ะ นี่ครับ มี Feature Rate นะ มี Claim All Index อ่า ใน Index นี่มีกด Claim All แล้วนะทุกคน ฟึบฟึบ Index เข้า Open Index นี่ไง Claim All ป้าม เฮ้ย ผมไม่ได้โอ้ไม่ได้รับมาเยอะเลยนี่ว่า เฮ้ย ผมขอสุ่มหน่อยเลย เออ อย่างนี้ค่อยสบายใจหน่อย ป้าบ ค่า pity ดูค่า โอ้โห หมดละ ตอนแรกผมมีสองหมื่นกว่าแล้วผมสุ่มได้แค่ตัวเดียวแล้วที่เหลือมันออกแต่จอมันบู <laughs> มันไม่ออกตัวหน้าตู้ให้ผม อ่ะ มี raid มาใหม่เนาะ raid อยู่ตรงนี้นะครับ raid อยู่ข้างๆตัว play เลยนะ อยู่ตรงนี้นะ สามารถคลิกมาได้ ฟึบฟึบฟึบเข้ามาข้างในนะครับ มันก็จะแดงๆอย่างนี้แหละ จะมี raid shop อยู่ตรงนี้เลย เป็นนางงูโมะนะ Open Raid Shop นะครับ ตัวนี้ก็จะมีให้แลกของรางวัลเนาะ ของรางวัลนะครับ แล้วก็เหรียญเนี่ยหาได้จากการลงด่านนะครับ ลงด่านใน raid แล้ว raid เนี่ยเป็นอะไรที่ลงยากมากนะทุกคนต้องแบบ โอ้โห ค่อนข้างช่ำอ่ะ จะหา เอ เอฟ เค ก็ค่อนข้างยากนะ ต้องเป็นแบบเซตระบบแบบต้องกดมืออ่ะ ไม่ใช่แบบ auto click อ่ะ Hitman Token ตัวนี้น่าจะมีสต็อกร้อยห้าสิบอัน ต้องใช้แค่แปดเองนะ ปื้ม อ่าโอ้ยสวยสวยสวย <laughs> แล้วแลกมาทำไม อ่ะ ตัว raid นะครับ ถ้าเข้ามาเนี่ย มันจะมีด่านให้เล่นประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าด่านเลยนะแต่ด่านมันยากมาก ลงตาหนึ่งแบบเป็นสิบนาที อันนี้ก็ลงนานอยู่นะ ของรางวัลก็แตกต่างกันไปครับ มีเหรียญรางวัล reward ตรงนี้ เห็นไหม แต่ละระดับขั้นก็ได้เยอะตามกันไป ในระดับสี่เนี่ย ในด่านที่สี่จะมีโอกาสได้นางโงโมะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดแปด นะครับ แล้วก็ได้เหรียญนี่หกถึงสิบเลย แล้วก็ raid อันสุดท้ายครับ raid ระดับห้า มีโอกาสได้นางโงโมะถึง หนึ่งจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้เยอะมากครับ แต่ผมลองลงละไม่ผ่านนะทุกคน ยังไม่ผ่าน โคตรยากเลยจริงๆนะ โคตรยาก ลงไปถึงแบบ wave ยี่สิบละ คือ wave ท้ายละ แต่ว่า โอ้โห มันหนักเกินไปจริงๆว่ะ มันโคตรยากเลยครับ ต้องหาคนมาลงเพิ่มนะ คนที่เก่งๆหน่อย อ่ะ ต่อไป new setting turn off อะไรอะ double double confirmation sell unit อ๋อ ก็คือถ้าได้ตัวซ้ำมันจะ sell ให้อัตโนมัติอย่างนี้ใช่ไหม จะมีระบบใหม่เข้ามานะครับ ใน auto sell น่าจะมี auto sell ใช่ปะไม่ใช่ มันต้องมีสักที่ดีวะ เนี่ย disable area นี่ไม่เกี่ยว disable shift lock เออ disable shift lock นี่เอา boss อ๋ออ๋ออ๋อฟึบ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  running disable shiny mystic in chat เออว่ะ พวกเนี้ยมันจะไม่ขึ้นนะ ถ้าเราปิดเนี่ย มันจะไม่ขึ้นละ อ่า toggle run auto run เหรอ มีไหม มี auto run ไหมอ๋อ กด shift กด shift ทีเดียว run เลย โอเค สิว อย่างนี้ชิวๆละ flash step effect มันจะไม่มีเอฟเฟกต์หรอ flash step ก็ยังมีนี่หว่า <laughs> หรือว่าจะไม่ใช่อันนี้วะ อ๋อ sound effect อ๋อ เป็นแค่เสียงเฉยๆ turn off แล้วอันใหม่อยู่ไหนอะอันใหม่อยู่ไหนวะ อะไรอะไร double double อะไรนั่นอะไม่มี ช่างมันแล้วกัน อ่ะ ต่อไป new setting you turn off global mythic text อ๋อ ก็คือแบบปิด text พวกนี้ได้นะครับ ใครที่รำคาญนะ แล้วก็ Ant King have giving passive นะครับ ในตัว Ant King เนี่ย ตัวราชามดเนาะ จะได้ passive เพิ่มเข้ามานะครับ passive โอ้โห my god ถ้าวางมีโซนจินวูนะครับ อยู่ข้างเบลูในในระยะของเบลูเนี่ย จะได้ damage เพิ่ม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ได้ลด speed อีก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้ยเก่งนะ ผมว่าน่าจะเอามาใช้คู่กับซงจินวูได้ เซตคู่ซงจินวูมีอิกกิตมีซงจินวูใช่ป่ะ แล้วก็มีแอนคิงครับ เบลูจะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ critical ฟึบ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  every time เบลู attack การโจมตีทุกการโจมตีของเบลูมีโอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะติด critical bonus อีก สิบเปอร์เซ็นต์ จะ reset หลังจากนั้น แปด วิ โอ้โห ไม่รู้อะไรบ้างนะครับ อ่านยากเหลือเกินเบลู attack poison จะมีติดติด poison นะครับ ติดพิษนั่นเอง จะลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ damage เป็นเวลา ห้า วิ อ่า เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ แจ่มอยู่อย่างนี้ โอเค แล้วก็ part นะครับ part ยังเหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะ ตัวที่หายไปนะครับ ในอัปเดตนี้คือทรงเอในอัปเดตนี้คือ Shadow ครับ Shadow จะหายไปจากตู้ตรงนี้ เห็นไหมว่ามันหายไปละ จะเป็นโบลี่แทนนะครับ โบลี่ตรงนี้ยังเหมือนเดิมนะ โซนจีโบลี่หากันให้ได้ อ่า มีอะไรอีก มีอะไรอีกบ้าง ไหนดูซิ มี Monarch Shop reset Monarch Shop อ๋อ นี่ไง Monarch Shop ในนี้จะ reset มีการ reset ด้วย อ๋อ ก็คือถ้าเราฟาร์มมาตรงเนี้ย เราเอานี้แลกรัวๆ ได้เลย แลกได้รัวๆเลยนะ ตรงนี้ผมขอแลกหมดเลยแล้วกัน ได้สามอัน แต่ว่ามันไม่ใช่แบบ ไม่ใช่แบบสุ่มเลยอ่ะ มันจะเป็นแบบสะสมอะแล้วก็อื่นๆนะครับ more option แล้วก็ more teleport teleport เพิ่มนะ อันนี้อะไรไม่รู้นะครับ improve ยู ไอ น่าจะเปลี่ยน U อง ยู ไอ นั่นแหละ แล้วก็ new new Broly cutscene อ่า มี cutscene Broly แล้วก็ cutscene นางุโมะ มีอะไรอะ major bug fix อ๋อ ก็คือน่าจะเป็นบั๊กนะ ผมยังไม่เคยเห็น แล้วก็โค้ดครับ โค้ดมีสองอันนี้นะ thank for หนึ่งแสนไลค์นะครับ แล้วก็อัปเดต ศูนย์จุดห้า หาใส่กันได้นะ อ่ะ ในอัปเดตทั้งหมดเนี่ย ตอนนี้ก็มีเท่านี้นะทุกคน ถือว่าผมว่าดีนะ อัปเดตมาอย่างนี้ดีนะ มันไม่ได้ลงง่ายแล้วก็ไม่ได้ลงยากเกิน แต่ถามว่ายากไหมมันก็ยากอยู่ อ้าว เพื่อนผม <laughs> เห็นวิวผมก็ตกใจนะ ผมปล่อยฟาร์มไว้ เมื่อคืนอ่ะผมปล่อย เอ เอฟ เค ตรงนี้ไว้เว้ย ผมปล่อยในด่านแรกเลยนะ ปล่อยด่านแรกเลยนะครับ แล้วก็ setting เหมือนกับไอ้นี่เลย เหมือนกับไปลงไอ้อีเวนต์ตรงนี้เลยนะ ไอ้ตรงอีเวนต์ตรงเนี้ย เพื่อนผมน่าจะลง raid แล้ว เดี๋ยวผมต้องขอตัวไปฟาร์มกันต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ก็คงขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า